มองว่ามันเป็นโอกาสนะที่จะเติบโตในระยะยาวรวมถึงการลดความเสี่ยง บริษัทเนี่ยสนใจในเรื่องของการที่เราจะมี good governance นะคะ ทีนี้เราก็มองว่าตรงนี้สำคัญ แล้วเรามาต่อยอดด้วยการตอบแทนสังคม มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกส่วนสามารถเติบโตกันได้ในระยะยาว ไม่ได้หวังแค่กำไรผลประโยชน์ส่วนตนหรือส่วนบริษัท บริษัท Nutrition เอส ซี จำกัดมหาชนหรือ เอ็น ที เอส ซี เป็นผู้นำเข้าผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายนะคะ วัตถุเจือปน วัตถุดิบ สารปรุงแต่งนะคะ ที่ใช้ในอาหารคนแล้วก็อาหารสัตว์ จริงๆมันเพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจของเราด้วยนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจใหม่ๆ ที่จะลดความเสี่ยงของการดำเนินธุรกิจที่มันอิงส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเดียว แล้วนอกจากนี้มันก็อยู่ในพื้นฐานของการที่จะอยู่รอดระยะยาว หรือว่าการตอบแทนสังคม
ในแผนของระยะสั้นเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็เปลี่ยนแอร์ที่มีอายุการใช้งานเกินกว่า สิบ ปีนะครับเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานส่วนของแผนระยะยาวเนี่ยเราก็จะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับในส่วนของอาคารฝ่ายผลิตเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของการคัดเลือกซัพพลายเออร์นะครับที่ผ่านเกณฑ์การประเมินด้าน อี เอส จี นะครับ
โดยใช้เกณฑ์ของ Green Procurement เป็นหลัก Green Procurement ก็คือวัตถุดิบตัวที่มาจากผู้ขายครับ จะต้องไม่มีการบุกรุกผืนป่า ต้องไม่มีการส่งผลกระทบที่เป็นทางด้านลบต่อสิ่งแวดล้อม
เรามีการจัดทำโครงการทั้งหมดเนี่ยสามโครงการด้วยกันนะคะที่เป็นสามโครงการใหญ่ๆโครงการแรกนะคะจะเป็นโครงการในส่วนของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมบำบัดน้ำเสียเพื่อชุมชนนะคะส่วนโครงการที่สองนะคะจะเป็นในส่วนของการสร้างคนดีสู่สังคมไทยทางบริษัทจะมีส่วนร่วมในการเข้าไปบรรยายให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนและเราจะมีการมอบทุนการศึกษาและก็ประกาศนียบัตรให้กับเด็กและเยาวชนส่วนโครงการสุดท้ายนะคะจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนทุนการศึกษาพัฒนาและก็วิจัยในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารนะคะร่วมกับทาง โฟร์สแตท
เราเองเนี่ยก็มีการเข้าร่วมแนวร่วมปฏิบัติการภาคเอกชน การต่อต้านการทุจริตแล้วก็คอร์รัปชันแล้วก็เราเองก็มีการเข้าไปร่วมในของโครงการที่กำกับการดูแลกิจการภายใต้การควบคุมของตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งอันนี้ก็ได้รับผลการประเมินในระดับดีเลิศ ประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเป็นประเทศอุตสาหกรรมเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีสินค้าหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นตัววัตถุดิบหลักหรือที่เป็น by product เองเนี่ยสามารถเอามาต่อยอดได้ปัจจุบันเองเนี่ยบริษัทเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็ศึกษารองรับไว้แล้วแล้วคิดว่าในอนาคตที่ไม่นานนี้เราน่าจะขยายต่อยอดเพื่อให้เกิดเป็นการดำเนินการในระดับอุตสาหกรรมได้นะครับเป็นการต่อยอดสินค้าด้อยค่าแล้วกันเอามาทำให้เกิดเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นมา
ของกรุงศรีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีของ อี เอส จี แต่สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้กับธุรกิจจริงๆ ทำเป็นโครงการที่ออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆ อันนี้ต้องขอชื่นชมทีมงานนะคะที่เข้าไปเรียนรู้แล้วก็มาปรับใช้ ซึ่งที่เราได้รับรางวัลเนี่ยเป็นการร่วมมือระหว่างบริษัทกับชุมชนนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็หน่วยงานราชการ อี เอส จี เป็นเรื่องที่ทุกบริษัททำได้ แค่เรามีใจตอบแทนสังคม เราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินทุนมากนะคะ แต่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ มันก็ทำให้ผู้รับรู้สึกได้ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกส่วนสามารถอยู่กันหรือว่าเติบโตกันได้ในระยะยาว ไม่ได้หวังแค่กำไรหรือว่าผลประโยชน์ส่วนตนหรือส่วนบริษัท แต่มันมีการทั้งให้และรับนะคะในส่วนรวมเกิดความยั่งยืนร่วมกัน